สวัสดีครับ พ้อกับผมเซียนคนหมั่นครับผม วันนี้ได้มา เที่ยวดอยครับ เลยมาหาเมนูมาให้พี่น้องเบิ่งครับวันนี้ครับ ซอยจุ๊ครับ ซอยจุ๊เทิงดอย มาเที่ยวมื้อนี้ครับ เลยหา เนื้อมาซอยกินเล่นครับผมอากาศดีครับมื้อนี้ครับ เห็นบ่น้อพี่น้อง ฝนตกฝนตก ฟ้าหมอกครึ้มสวยงามครับผม อากาศงามๆเลย นี่ครับ มาซอยจุ๊พี่น้องเราได้เบิ่งครับ เนื้องามๆเลยครับนี่ครับเนื้อ แดงครึ่งครับผม เนื้อตับ ผ้าขี้ริ้ว โอ้ได้แนวครับ นี่ก็ผักครับผมนี่ เขือบักแตง พริก ถั่วครับผมเดี๋ยวปรุงแจ่วจะเข้านะครับ เบิ่งครับปรุงให้เบิ่งได้แล้วครับ อ๋อมาแต่บ้านหมดแล้วครับนี่ครับ พี่ขัวพี่ขัว ปรุงกันสดๆเลย เผ็ดๆไปเลย โอเค ครับครับอากาศดีครับวันนี้ครับ ผู้ใดสนใจก็มาเที่ยวเลยนะครับ ดอยเชียงใหม่เฮาหม้องเที่ยวหลาย เลยหาเที่ยว หา ชิวๆ วันนี้ก็พาคุณแม่มาเที่ยวครับผมก็เลยมีคอนเทนต์เอาเนื้อมาซอยครับผม ซอยจุกินเล่นนะ คิดอยากคิดอยาก <laughs> โอ้ ปลาครับนี่ครับ ปรุงกันสดๆเลยครับ ปรุงกันยาวๆเลยครับพี่น้อง ได้เห็นน้ำลายแตกแน่นอน <laughs> มื้อนี้มาหยังเอิ้นเอิ้นเขาเอิ้นหยังเนี่ย
โป่งแยง
โป่งแยงโป่งแยงครับ
ทางขึ้นม่อนแจ่ม
ทางขึ้นม่อนแจ่มครับผม
วิวสวย วิวสวย
วิวสวยคือกันครับตรงนี้ครับ เป็นเขาเฮ็ดโฮมสเตย์ครับแถวนี้ครับ ที่พักพักผ่อนหย่อนใจ
ราคาน่ารักน่ารัก
ราคาก็ พอฟังอยู่ครับ บ่แพงปานใด ใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อครับบ่ได้โปรโมตให้เลาดอก แต่ก็ จักหน่อยอยู่ <laughs> ถ้าเจ้าของเลาให้โปรโมตก็โปรโมตให้อยู่ <laughs> นี่เพียครับนี่ครับเอ้ยดีดีดี ดีดีแท้นะครับนี่ ขมขมขมลำ พี่น้องเอ้ย ขมตายบ่เอาเรื่อง โอ้ ใส่ละแนวคน บาดเนื้อคนจักหน่อยกันนะ สดเลยครับ นี่ บ่ได้เตรียมพร้อมหยังเลย จับออกจากถุงก็มาซอยทั้งนี้เลยล่ะ น้องเอ้ย ดูสดเลยครับพี่น้องเอ้ย คำใหญ่คำใหญ่ คนเจียวกัน ตรงเรียงตรงเรียงครับ
โอ้หอมข้าวคั่ว
เนี่ย คุณแม่ว่าหอมกับขัวแล้วสงสัยอยากแล้วว่าท่าน ใจเย็นใจเย็น
ข้าวคั่วคั่วเองมันเลยหอม
นั่นเขาหน้ามันคนเหนือได้ละ
ใส่เพียหลายเนาะ
เอาไง อืม หักหักหักผม เดี๋ยวเดี๋ยวในการเนาะ เดี๋ยวไปต้นหอมใส่ก่อน หลักเล่นะ ทีมหน่อยครับวันนี้ หอมแล้วหาแมงวันยังหอมแล้วครับ ดอยก็มีแมงวันตัวนี้ นึกว่า มีแต่ทั้งใต้ทั้งดอยก็มีเหือนตัวนี้แมงวันเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย เจียวขมเลย ขมแซ่บๆครับผม ดีแท้เอาไว้ เก็บมาที่เฮือน โอ้ มาเล่งกันบัดนี้เฮา เดี๋ยวซอยไปก่อน ครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนื้องัวนะครับนี่เด้อ เอา จัดเนื้องัวมาครับมื้อนี้ เรียกว่าที่เอาเนื้อควาย ร้านมาเปิดครับ เช้านี่ทางผ่านมา สี่คูณสี่ พี่น้องเอ้ย ผมกินนี่ไม่ได้บอกสี่คูณสี่นะแปดคูณสี่ อู้คัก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  นี่ละตับห้อง นี่ครับตับ พี่น้อง สดอยู่เด้อครับนี่ พี่น้องเอ้ย เหนียวคัก สี่บอกว่าตอนนี้รถว่าสั่นโอ้ เอาลองดู สี่อยากกินกินซอยจุเลยมาจัดให้ครับผม ตามใจ เอฟ ซี ครับ จัดให้แล้วเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อน ช่องเซียนคนมันนี่ก็แล้วครับฝากเป็นกำลังใจผมนะครับ มาพี่น้อง ซอยที่ได้ที่แล้วทุกบาทนี่ อืมว่าอยู่ลืมหยัง อืมเสียงกัน รู้กันรู้กัน ฟังเสียงฟังเสียง อู้ บอกได้กัน น้องบรินับนุนนะครับ ขาขี่กระตืออีกหน่อย ขาพยาธิขาพยาธิ โอ้ โบกคิงๆจังหวะนะ รู้กันครับผม รู้กันรู้กันรู้กัน นี่ครับ น้ำน้ำน้ำ น้ำใสๆ ตับตับ อย่าเข้าไปเลยเมื่อกี้นี่ รับข้าวตัวไปเนี่ย หวานหวานนะครับตับหวาน สุดยอดสุดยอด เห็ดคือเขาเนี่ย <laughs> น้องเอ้ย อากาศดีครับวันนี้ครับ นะมาเที่ยวมาถึงมือครับวันนี้ ฝนตก แดดเบาๆแดดแดดฝน ตกบ่ตกปานใดแล้วครับพอดี เจ๋วครับเจ๋ว เขือเขือเขือแก้มหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย ได้ว่างกัน เที่ยวได้เลยครับ เอาเชียงใหม่เฮา เที่ยวไหน ผมก็ บ่ได้มาเฮ็ดงานตรงนี้ก็คือสิบ่ได้มาเที่ยวนี่หรอกครับ ดีมาเฮ็ดงานอยู่แถวลำพูนครับพี่น้องเอ้ย ได้โอกาสได้มีโอกาสได้มาเที่ยว เบิ่งพร้อม เบิ่งพร้อมบ่พร้อมนะครับเบิ่งวิวทางหลังพร้อมนะครับ <laughs> วิวสวยๆครับผม ยอดดีวะครับผม โอ้ เกี่ยวบริการเนี่ย ผมลำ ผู้ดีครับ มาพี่น้อง หวานหวานหวาน ครับหวาน เผ็ดเถอะวะ พริกเนาะ คุณเผ็ดนะครับพริกอะไร แต่งแต่งกัน อืม อยากกินน้ำเสือไปเพิ่นเนี่ย อยากของแซ่บเลยตัวนี้ แขกรับเชิญ โอ้รายการดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ลองเลย ไม่ได้กินโดนเลยเขาทาอยู่เลย ซอยจุ ซอยจุเดินเขาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ได้ เบิดเท่านั้น ใส่กูเลย ยำบ่ขาดเลย ครับ นี่ครับผม การครับในการครับผม อืม เจ๋วเจ๋ว จามยาวๆเลยนะครับ กินบรรยากาศพร้อมกิน เนื้อพร้อมครับ อากาศสวยๆนะครับหมอกเต็มฟ้าเลย เบิ้งหมด สวยงามขนาดครับผม ดื่มด่ำบรรยากาศโอ้สุดยอดแล้วครับชีวิตนี่ ปีนึงมาทีนึงก็ยังดีครับผม นี่ก็เธอแรงผมแล้วครับ <laughs> ขึ้นมานอน แต่มาอยู่กันเลย มาดูแลกันไม่มีเงินเลยครับ <laughs> โอ้ เอาเจ๋วเจ๋ว เป็นกันในยาวเลยครับพี่น้อง ซอยจุซอยจุ อืม เช้าก็ซื้อมาโลนึงนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเนื้อ ชุดชุดจุบอกเราบอกแม่ค้าลืมทายตอนไปซื้อ <laughs> ฝ่าวหด เราก็จัดให้เลยครับแม่ค้าเราก็ได้ จุชุดหนึ่งครับว่าซั่น เร็วไปยังแล้วเราปาดปาดให้เราเนี่ยสดๆเลยครับขามาไม่ไม่เมื่อเช้าเนี่ย เนี่ย ผมหอมมากก็มาจากสดมาเลยแหละ <laughs> ก็สดเก่าแล้วครับใส่น้ำแข็งมาอย่างดีครับผม สุดยอดครับผม อืม บวกกันนะ เป็นอะไรแท้ <laughs> เรียวๆครับอันนี้ครับ โอ้ไปเหตุเจ้าที่เราเลย กินก่อนนะ บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว <laughs> จะที่หลัง ให้ผู้มาเยือนก่อน <laughs> ท้องวาบ เอิ้น เอิ้นเอาท้องวาบครับ <laughs> เจ๋วครับผม ไปแต่ระบบนี่ ตายยีเบิด <laughs> ของคู่กันครับผมแจกข้าว มาเลยนับนุน นะครับได้กัน กินพ่อขาพยาธิ ขาขี้กระตือก แม่นแม่นครับ ประเพณีครับผมที่นี่อีสานบ้านเฮา มาอยู่ไสก็กินคือเก่าครับ เนื้อของ ดิบ ของดิบก็มีแต่กินแต่เนื้อนะครับส่วนมาก อย่างอื่นก็กินสุกเบิดแล้วครับ แซ่บหนักครับผมพี่น้องเอ้ย พี่น้องสดๆเกลือกรอบ ฟังเสียงเลยพี่น้อง เนื้อสุดยอด โอ้ ถึกสองบวกเริ่มรู้สึกแล้วครับมีอาการแล้ว <laughs> สองบวกเข่งๆเมื่อกี้นี่ อาการเริ่มออกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตึบตึบตึบ <laughs> อืม หน่อยมาตะข้างครับ <laughs> เสียบเสียบเสียบพี่น้อง โหไรไอ้ฮัง <laughs> มาครับกินกันครับมาเด้อมาเด้อ มาเวอร์นี่ละ <laughs> กินจนที่ยิ้มเราจะเงินมาดิ <laughs> โอ้ โอ้อากาศเย็นสบายดีครับผม รู้สึกนี่ฟินฟินชิวๆครับ นี่ก็ช่วงสี่โมงแรงเลยครับนี่เลย เวลานี่ก็ นั่นละทายตอนนี้เลย เช้ากับฝนตกมาฮอด เลขให้ได้ทายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเบิ่งเที่ยวเบิ่งหยังไปเรื่อยครับ พักผ่อนครับวันเสาร์ มาหาพักผ่อนพักหยังไป อ่าครอบครัวมาเที่ยวพร้อมแล้วครับ นานๆเทื่อครับมาเทื่อ มาดูบ่ได้ดอกบ่มีเงิน <laughs> เทื่อมาเทื่อครับ มา เฮ็ดงานมาเมื่อยก็พักผ่อนแหน่ เฮ็ดแต่งานหลายก็ บ่ม่วน ชิลบรรยากาศดีๆครับผม มาครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับมื้อนี้ แม่บุญตากล้อง ได้เอือกเอือกเบิดแล้ว หิวแล้วมั้ง <laughs> ตากล้อง โอ้สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แนวคัก เจ๋วเจ๋ว ไอ้บ้านเนื้อเบิดแล้ว โอ้เนื้อสดเลยครับ ขนาดว่ามันจะเศร้าเนี่ยนี่ แดงยังคืนอยู่ พี่น้องเอ้ย สี่คูณสี่ ตอนนี้อะไรก็ยำบ่แหลก <laughs> แซ่บๆแซ่บๆครับพี่น้อง ผู้ใดอยากก็ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับอยู่เรือนอยู่ซ่าน สูตรซอยจุ มีหลายซองเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอก ผมก็ ถึงมาเฮ็ดครับผม พี่น้องเฮาได้เบิ่งซอยจุ กินเป็นตาย้านแท้ก็เห็นเนาะโอ้ จั่งซี้ล่ะครับจั่งแซ่บ บ่ย้านหรอกครับ ปลอดภัย กินก็เฮาก็ ดูแลสุขภาพเฮาก็กินยาพยาธิอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กินของแนวนี้ก็ได้ แม่นว่ากินบ่เลือกเด้ <laughs> เฮาก็ดูแลอยู่พี่น้อง โอ้ซอยรอบสองเด้อครับพี่น้องเนี่ย รอบแรกจัดเบิดแล้ว เนื้อโลนึงโอ้สิเบิดแล้วตัวนี้ แซ่บๆครับผมแซ่บ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย จังไหนกันนะ โบกนี่ก็พอละ <laughs> เบาเบา ดูกันครับดูกัน โอ้ไรหัง บึกภาษาเหนือเขาว่า บึกหยังดอก โอ้ย ก่อนว่าปีกับคุย อืม สุดยอดสุดยอด แก่ข้าวแก่ข้าว อืม เจ๋วเจ๋ว แซ่บอีกแบบนึงครับ กินนอกบ้านมื้อนี้ บรรยากาศก็อีกแบบนึง สิว่าจั่งใดล่ะมันก็ได้ฟีลแบบนึงครับกินไปเรื่อยๆ มีความสุขครับผม ครับอากาศบริสุทธิ์ บริสุทธิ์แท้ครับ เขาเขียวนี่ คือสิ ควันพิษบ่หลายเท่าแถว นิคมเราดอกครับ เรามาสูดอากาศบริสุทธิ์ตื่นยามเช้านี่โอ้ คือสิฟินนะครับผมกินกาแฟร้อน นั่ง ชมบรรยากาศไป นอนแล้วก็พากันไปเฮ็ดงานตั่วบัดนี้ <laughs> วันจันทร์วันหยังก็ได้ <laughs> นี่แหละครับโอกาสวันหยุดครับถือมีโอกาสมาวันหยุดมาหยังมาเที่ยวก็ เที่ยวได้นะครับ พี่น้องเราก็ได้ ผู้ใดแล้วแต่เราสิเลือกพื้นที่ครับ เชียงใหม่นี่หม้องเที่ยวหลายครับเชียงใหม่นี่ โอ้จักหม้อนใดแหน่จัก เขาใดแหน่ครับ ผมก็ไปหลายหม้องแล้วครับ แต่ก่อนมาแรกแรกก็ไปหลายแล้วแต่บ่ได้ บ่ได้ถ่ายครับเพิ่งมา เฮ็ดช่อง YouTube อยู่หยังนี่แหละครับ เลยได้มา ถ่ายเก็บไว้นะ เพื่อแบ่งปันพี่น้องเราเบิ่งครับเผื่อผู้ใดอยากมาเที่ยวมาหยัง มา สังสรรค์มาครอบครัวหรือมาเป็นหมู่เป็นคณะก็ได้ ได้เบิดแล้วครับผม เอาหลายอย่าหัง <laughs> นำเข้าไป <coughs> วัดอ้วนฟีลแบบนึงครับ อยู่บ้านก็อีกแบบนึง แต่คนมักบ่มักล่ะครับผม ปกติผมก็ มักอยู่บ้านน่ะ โดนเทื่อจั่งได้ออกมาครับ พาเมียพาลูกพา เที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยว อืม คักคัก ว่าอยู่ ทรงแซ่บ ทรงอิ่มพู้นดอกซอยจนสิเบิดแล้วโลหนึ่ง <laughs> คักดีเลย กินช้างกับเรือกินเสือบ่ยังครับวะพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศมันได้ครับผม นั่งชิลไปครับ ยอดเลยครับ ได้ครับเดี๋ยวผม ขอ อนุญาตขอตัวนะครับ ขอกินนั่งชมบรรยากาศกินเนื้อ เบิ่งชมวิวไปครับเดินได้มาเทื่อครับผม ได้ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับเซียนคนมันคือเก่าแล้วครับ พยายามเฮ็ดคลิปดีๆมาพี่น้องเขาเบิ่งครับผมคลิปดีๆคลิปน่าดูครับ ไปแล้วครับยังไงก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ